และนี่คือแชมป์โลกและแชมป์ World Series ของ Pro Am Endurance Open คุณสุภาพ พูลโสภา ไทยแลนด์ สำหรับผู้ชนะครับ คุณสุภาพ พูลโสภาครับ ขอมอบเงินรางวัลที่ได้จากการแข่งขันในครั้งนี้ครับ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ครับ ให้กับสถาบันบำราศนราดูร สถาบันโรคทรวงอก โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า และโรงพยาบาลสนามนนทบุรีครับ ทั้งหมดครับ
อ่า ดูเก้าสิบหกหน่อยดิ
ทานทางทางทางคุ้มพระรอครับผม
อืมคุ้มพลอคืออะไร
ขา ก็คือ ขารอของมะเขือเทศอะครับ
อ๋อ
ไปแข่งขันที่ พัทยามาครับก็ได้แชมป์โลกมาในการแข่งขัน
เพราะทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่
อืม
เป็นถ้วยพระราชทาน
แล้วใครเป็นคนขับ
คุณสุภาพ
สุภาพครับ
เก่งจัง
แล้วในการครั้งนี้ที่ผม แข่งขันมาก็คือตั้งใจไว้ก่อนก่อนที่จะแข่งขันอยู่แล้วว่าพูดกับตัวเองไว้แล้วว่าถ้าเกิดสมมติว่า แข่งได้แชมป์โลก
เงินรางวัลทั้งหมด
เงินรางวัลทั้งหมดนะครับให้ให้ให้ท่านผู้ว่านำนำนำเรียนท่านผู้ว่าอ่าท่านผู้ว่าไป ให้กับโรงพยาบาลจังหวัด
ได้ได้ก็เดี๋ยวจ่ายให้ตามที่วัตถุประสงค์อ่ะ
ที่ที่จะช่วยเหลือทางเครื่องมือแพทย์ทางโควิดได้ครับ
ดีแล้ว นะ ก็ขอบคุณมากเลย สำหรับความตั้งใจของทุกคนเลยนะ
ครับผม
นะจริงก็รางวัลพวกนี้เราเก็บไว้เองก็ยังได้ แต่ว่าตั้งใจมาก็ผมจะ นำเงินที่เราตั้งใจ ไปให้ตามที่วัตถุประสงค์นะครับ
อันนี้เป็นความตั้งใจไหมคะที่จะนำเงินมาช่วยเหลือทางด้าน
อ่าเป็นความตั้งใจตั้งแต่
เอนดูรา
ก่อนแข่งขันแล้วครับว่าถ้าเกิดได้เงินรางวัลมาจะมอบให้กับเอ่อสถาบันโรงพยาบาลเพื่อจังหวัดนนทบุรีช่วยเหลือ เอ่อโรงพยาบาลเพื่อโควิดนะครับตอนนี้ซื้อเครื่องมือแพทย์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เอ่อตอนตอนที่ได้ได้แชมป์โลกเนี่ยตอนนั้นรู้สึกยังไงครับมันยากขนาดไหน
รู้สึก ก็ภาคภูมิใจกับตัวเองแล้วก็ <laughs> วงตระกูลแล้วก็ จังหวัดนนทบุรีแล้วก็เราทำเป็นตัวแทนให้กับประเทศไทยด้วยอย่างเงี้ยครับ
นะคะสำหรับรุ่นเรา
ความยากง่ายสำหรับเราก็คือแข่งขัน สามสิบห้า นาที โดยที่ไม่หยุดเลยอะไรเงี้ยครับเราก็แข่งขันกับโต้กับคลื่นกับแรงเรากับกับเรือกับคำนวณหลาย ๆ อย่างอะครับพี่ก็คือมันก็เลยดูดูยากดูทรหดกับการแข่งขันในครั้งนี้ แต่พอได้มาก็รู้สึกภาคภูมิใจ
ครับก็ก็ทั้งหมดเอ่อ
สี่แสนห้าหมื่น
สี่แสนกว่าบาทสี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ
สี่แสนห้าหมื่น
ก็เป็นให้กับโรงพยาบาลสี่แห่งนะครับ ตั้งแต่โรงพยาบาลพระนางเกล้าโรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลบำราศนะครับแล้วก็โรงพยาบาลทรวงอกนะครับสี่โรงก็ก็ต้องขอบคุณนะฮะเป็นจริงๆนี้เป็นเงินรางวัลที่ทีมเจ็ตสกีทั้งหมดนะได้นะครับ
ตอนนั้นก็
ก็อาชื่นชมอันแรกก็คือว่าสร้างผลงานให้กับประเทศนะครับ ทั้งแชมป์ประเทศไทยแล้วก็แชมป์โลกนะครับที่ได้มาก็มีมีประเภทรางวัลนะครับเอ่อแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยเป็นความตั้งใจของทีมงานและน้องๆเลยก็คือนำเงินทั้งหมดที่ได้จากรางวัล สี่แสนห้าหมื่น บาทเนี่ยมามอบให้กับโรงพยาบาล ซึ่งซึ่งวันนี้เราอยู่กับสถานการณ์โควิดนะครับ ผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นบุญกุศลที่ทำให้ประโยชน์ให้กับบ้านเมือง แล้วก็เป็นเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดนะครับในการทำงาน เพราะทุกคนก็จริงๆแล้วทุกคนทำงานเต็มที่นะครับ เพื่อเพื่อให้กับคนไทยชาวนนทบุรีนะครับ ได้ได้สู้กับปัญหานี้นะครับ เราก็จะผ่านไปด้วยกันครับ